ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงนะครับพาทุกท่านมาเจอกับสาขาใหม่ล่าสุดของชาตรามือนี่เองนะฮะอยู่บนถนนเส้นพุทธมณฑลสาย 4 นะครับกับสาขา The Fourth พุทธมณฑลสาย 4 นั่นเองพูดเลยนะครับว่าตอนนี้ชาตรามือเนี่ยเขาบุกไปเสิร์ฟความอร่อยกันทั่วประเทศไทยเลยนะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีกว่า 140 สาขาปังไม่ไหวแล้วนิกว่าสิ้นปีนี้เนี่ยเขาก็ยังเปิดเรื่อยๆนะอาจจะมีถึง 200 สาขาเรียกได้ว่าไปถึงหย่อมย่าทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยสามารถไปหาดื่มได้นะฮะอย่างวันนี้เนี่ยเป็นสาขาใหม่ล่าสุดใครที่อยู่แถวพุทธมณฑลสาย 4 คุณก็มาสาขา The Fourth พุทธมณฑลสาย 4 ได้เลยนะครับผมสาขาที่นี่นะครับเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะฮะสามารถมา enjoy กันได้เลยนะฮะและใครนะที่เป็นสาวกชาตรามือเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วนะฮะว่าชาตรามือเนี่ยเขามีออกเมนูใหม่ทุก season ทุกเทศกาลเรียกได้ว่ามีอะไรใหม่ๆเนี่ยมาให้เราเนี่ยได้อัปเดตความจึ้งอยู่ตลอดเวลา อย่างเมนูที่นิกจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยเป็น seasonal เมนูครับนี่เลยครับ Tropical Fruit Tea นั่นเองฮะตัวใหม่ล่าสุดเลย เครื่องดื่มนี้นะครับจะดับความร้อนในวันที่อากาศร้อนแบบประหลอดแตกทุกท่าน ได้นี่ครับ Tropical Fruit Tea ไปสักแก้ว รับรองว่าสดชื่นแน่นอน และเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับ วันนี้ก็หนีไม่พ้นเมนูนี้เลยฮะ Tropical Fruit Tea ครับ นี่ โอ้โห หน้าตานี่สดใสมากแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยในนี้เนี่ยมีเรียกว่าเป็น ผลไม้ tropical fruit นั่นเองนะลองชิมดูฮะ สดชื่นมากเลยอะ โหอากาศร้อนๆอย่างนี้นะ ช่วยดับร้อนคลายร้อนจริงๆเลยนะฮะเป็นเครื่องดื่มชาผลไม้รวมสุดสดชื่นที่มาช่วยดับกระหายคลายร้อนนั่นเองนะแล้วก็ยังมีท็อปปิ้งนี่ขอทานหน่อยแล้วกันนะครับท็อปปิ้งเนี่ยเขามีลิ้นจี่ด้วยนะทุกท่านฮะ นี่ครับ นี่ top มาด้วยลิ้นจี่นั่นเองฮะ แจ่มเลยน้ำก็สดชื่นแล้วนะยังมีผลไม้มาเพิ่มความสดชื่นอีกด้วยนะบอกได้เลยว่าลิ้นจี่ตัวนี้นะครับมีความหวานละมุนลงตัวสุดๆเลยนะในแบบฉบับของชาตรามือยิ่งผสมกับตัวชาผลไม้อีกด้วยนะทำให้มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนั่นเองทำให้เมนูนี้เวลาทานไปเนี่ยจึ้งใจคนรักชาสุดๆไปเลยครับเมนูนี้นะฮะ Tropical Fruit Tea เนี่ยมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปหาทานกันนะบอกได้เลยว่า Tropical Fruit Tea ของชาตรามือเนี่ยไม่ธรรมดาอากาศร้อนๆอย่างนี้คุณไปหาเลยครับ Tropical Fruit Tea นะจ๊ะ ใครนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะ สนใจอยากลิ้มลองความจึ้งแบบนิกนะ ของ Tropical Fruit Tea ก็สามารถมาได้เลยที่สาขาที่ร่วมรายการเท่านั้นนะ หรือว่านี่เลยครับ สาขาใหม่ล่าสุดวันนี้ที่แนะนำนี่เลย อย่าลืมมากันให้ได้นะ ตั้งอยู่ที่ The Fourth พุทธมณฑลสาย 4 นั่นเอง สาขานี้เปิดทุกวันนะจ๊ะ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่ม ที่สำคัญอย่าลืมมาเพิ่มความสดชื่นกันที่ชาตรามือด้วยนะครับ แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยนะฮะผลิตภัณฑ์จากชาตรามืออยู่กับเราทุกสัปดาห์เลยนะครับ นี่เลยฮะวันนี้เนี่ยนี่ขอแนะนำเป็นกาแฟตรามือนะครับ กับเมนูกาแฟโบราณนั่นเองครับ นี่เลย หอมอร่อยเข้มข้น เยี่ยมไปเลยนะครับ ฝากไว้เลยนะฮะ กาแฟตรามือนะครับ มีทั้งกาแฟผสมตรามือเหมาะสำหรับชงเมนูกาแฟโบราณครับ เช่นเมนูกาแฟเย็นหรือว่าโอเลี้ยงนั่นเองนะฮะ และเมล็ดกาแฟอาราบิก้าชนิดคั่วเข้มข้นครับทำให้ได้กาแฟรสเข้ม หอมอร่อยทำเมนูอเมริกาโน่แล้วหอมเข้ม ดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะ สามารถหาซื้อได้ที่ 140 สาขาทั่วประเทศไทยของชาตรามือนะครับ หรือว่า Shopee Lazada แค่ search ว่าชาตรามือเท่านั้นเอง สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ LINE แอดครับ @ชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original นะครับ และขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟมีทั้ง Big C Max Value CJ Fresh Lotus Foodland Villa Market ครับ Shopee Lazada search คำว่า Herbal House _official สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่นะครับ TikTok ของเรานะฮะ แค่ search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าจ้า